สวัสดีครับผมบอยครับที่ปรึกษาการขายรถยนต์ฟอร์ดนะครับวันนี้นะครับบอยนำรถยนต์ฟอร์ดเอเวอเรสต์นะครับรุ่นสปอร์ตแบบมีแพ็กเกจนะครับมารีวิวให้เพื่อนได้ชมกันนะครับคันนี้นะครับราคาขายอยู่ที่ 1,580,000 บาทนะครับคันนี้ต้องบอกว่าจัดทรงตกแต่งเพิ่มเติมด้วยเดี๋ยวไปดูว่าคันนี้ครับมีการตกแต่งเพิ่มเติมอะไรบ้างครับเชิญรับชมครับ เอเวอเรสต์สปอร์ตคันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ 2.0 นะครับให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ 170 แรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรนะครับ เกียร์ออโต้จะเป็นเกียร์ออโต้6 สปีดนะครับแต่ไปดูนะครับว่ามีการตกแต่งเพิ่มเติมอะไรบ้างนะครับ เริ่มจากฝากระโปรงครับจะมีอะคริลิกนะครับคำว่าเอเวอเรสต์นะเป็นสีดำแบบนี้นะครับผมแล้วก็ตัวของกระจังหน้านะครับกับชุดแต่งวิกเตอร์นะครับจะเป็น V2 นะครับ ลูกค้าเลือกเป็นสีดำเงาทั้งหมดนะครับแล้วก็สติกเกอร์ด้านล่างนะครับเขียนคำว่าวิกเตอร์นะ ตัวกระจังหน้านะครับจะมีไฟ LED 3 จุดนะครับแล้วก็ตัวด้านข้างเนี่ยจะเป็นไฟ LED สี่เหลี่ยมนะครับทั้งสองฝั่งนะครับกระจังหน้านะครับจะรับ ตัวกล้องนะครับเพราะรุ่นนี้เนี่ยจะมีกล้อง360องศาเพิ่มเติมด้วยนะครับกระจังหน้าสีดำเงาเนี่ยเราจะทำเป็น ตะแกรงรังผึ้งแบบนี้นะครับป้องกันพวก แมลงนะครับใบไม้ตัวใหญ่หรือว่าพวกนกนะครับบางทีเนี่ยหลุดเข้าไปนะครับก็มีตะแกรงเข้ามานะครับ ชุด ไฟหน้านะครับไฟหน้าที่ไปบอกนะครับตัวกระจังหน้าเนี่ยจะมีชุดไฟหน้า LED นะครับที่เป็นสี่เหลี่ยมเนี่ยสองฝั่งนะครับรับกับตัวของกระจังหน้านะครับ ตัวรถเองเนี่ยจะมีไฟวิ่งวันสีขาวนะครับแล้วก็ไฟหน้าเป็น LED มีระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะครับพร้อมกับระบบเปิดไฟสูงอัจฉริยะนะครับ ชุดสเกิร์ตนะครับของวิกเตอร์เนี่ยลูกค้าเลือกเป็นสีดำทั้งหมดนะฮะก็จะทำให้เป็นดูเป็นสปอร์ตนะครับแล้วก็ตัวรถเองก็จะมีเซ็นเซอร์กะระยะ 4 จุดนะครับไฟตัดหมอกเป็น LED นะครับ ล้อแม็กนะครับ ล้อแม็กนะครับ ในนี้เปลี่ยนล้อแม็กเป็นล้อแม็กขอบ 20 นะครับ ของ เวกนะครับ ใส่คู่กับยาง โตโยนะครับ Open Country ซีรีส์ก็อยู่ที่ 275 55 R20 นะครับก็เป็นเรียกว่ารุ่นนิยมลายนิยมของ Ford เลยนะครับ คันนี้นะครับมีการจัดทรงนะโหลดลงนะครับ 2.5 นิ้วนะ ปกตินะครับลูกค้าจะโหลด 2 นะคันนี้ลูกค้าบอกว่าขอเตี้ยๆหน่อยนะครับก็โหลดเป็น 2.5 นิ้วนะครับใส่ โช้คของ Profender นะครับ ตัว 2.0 นะครับพร้อมกับเปลี่ยนปีกนกแล้วก็ลูกหมากกันโคลงด้วยแบบนี้นี่นะครับ นะครับ ยางก็จะเป็น all terrain นะครับดอกก็จะลุยๆหน่อยนะครับ ด้านข้างของตัวรถเองนะครับก็จะมี ตัวบันไดข้างนะครับแล้วก็ราวหลังคาด้านบนจะเป็นสีดำนะครับตัวกระจกมองข้างนะครับ จะมี ไฟเลี้ยวแล้วก็ตัวกล้องนะครับแล้วก็พอเปิดประตูเนี่ยจะมีไฟนะครับไฟลงส่องลงมานะด้านข้างนะครับกุญแจ keyless นะ เบาะนะครับจะได้เบาะหนังไฟฟ้านะครับเบาะหนังแล้วก็เป็นไฟฟ้าคู่หน้านะครับ ตัวรถเองนะครับจะมีที่วางแก้วให้2ฝั่งนะครับมีที่วางแก้วให้2ฝั่ง นะครับตัวของ รถเองก็จะมี cruise control นะครับ cruise control แบบรักษาระยะห่างให้นะครับ ตัว เกียร์นะครับที่ไปบอกนะเป็นเกียร์6 speed เนี่ยแต่ว่าปรับแบบ manual ได้ด้วยนะครับแล้วก็ล็อกเกียร์ได้เบรกมือไฟฟ้านะครับโหมดการขับขี่4โหมดนะครับมีระบบ auto start stop นะครับหน้าจอขนาดใหญ่นะปรับแอร์แยกอุณหภูมิซ้ายขวาได้ด้วยนะครับกระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัตินะครับพร้อมกับช่องเสียบ USB นะครับรถเองยังมี พวกเตือนการชนด้านหน้านะครับพร้อมกับตรวจจับคนถนนนะ มีระบบเบรกอัตโนมัตินะครับ ด้านท้ายนะครับด้านท้ายก็โหลดออกมานะครับ อันนี้ทรงนี้หล่อเลยสุลต่านเหมือนกันบ้านเราเรียกชอบเรียกสุลต่านนะครับ แล้วก็ข้างหลังก็ใส่ชุดวิกเตอร์นะครับปลายท่อเป็นเลข8แบบนี้นะครับไฟท้ายเป็น LED Signature นะครับฝากระโปรงท้ายเป็นไฟฟ้านะมีเซ็นเซอร์กะระยะ4จุดมีระบบเบรกอัตโนมัติขณะถอยหลังด้วยนะครับหรือว่าแล้วก็ตัวเตือนรถออกจากช่องจอดเนี่ยสมมติถ้าเอาหน้ารถทิ่มเข้าไปเนี่ยแล้วถอยออกมานะครับถอยออกมามีรถมาด้านซ้ายด้านขวานะครับเขาจะเบรกให้นะครับ ให้ดูมุมนี้ด้วยนะครับนี่ ก็ต้องบอกว่าถ้าลูกค้านะครับที่สนใจนะครับกำลังมองหารถ7ที่นั่งและอยากแต่งแนวทางแต่งแบบนี้หรือว่าอยากได้รุ่นนี้นะครับตอนนี้ก็ต้องบอกว่าโปรโมชั่นมีให้เลือกมากมายเลยนะครับก็สามารถที่จะสอบถามรายละเอียดโปรโมชั่นกับบอยได้เลยนะครับเบอร์โทรศัพท์086นะครับ323 2518นะครับหรือว่า add ID ไลน์ตามเบอร์โทรได้เลยนะครับวันนี้บอยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้บอยทำคลิปต่อไปด้วยนะครับวันนี้บอยขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ